สวัสดีครับทุกคน มีการอัพแพ็กอีเวนต์ใหม่มานะครับ หก แพ็กนะ คาดว่าน่าจะเป็นอีเวนต์จี้นะครับผม หลังจากที่เป็นอีเวนต์การ์ดนะ หมดไปเฉยๆนะ สี่พัน ไม่ได้แล้ว การ์ดแม่งยากจริงครับผม อะไรอ่ะ เป็น อ่า แป๊บนึงนะฮะ เข้ามาดูพร้อมๆกันนะครับผมทุกคน อ่า เป็นจี้เครื่องรางเหรอ อุ้ย อุ้ยยะ เอามาวะ ผมไม่มีด้วยนะ ไอ้จี้เนี่ย ผมบอกให้ เดี๋ยวนะ เนี่ยผมไม่มีนะครับ โอ้โห แม่งเดี๋ยวนะ ใช้ตัวนี้ถึงห้าอันว่ะเฮีย โอ้โห ชีวิต โอ้โห ตัวนี้ก็ไม่มีนะครับผม ไก่กามากยาจกซู <laughs> อ๋อ ใช้อย่างละชิ้นนะครับผมเนี่ยฮะ เออ เป็นคู่มือการสร้างบ้านแล้วก็ นี่ฮะ อย่างละชิ้นรับ A หนึ่งชิ้น A สองชิ้นนะฮะ รับเลือกได้นะครับผม รับลูกบาศก์เลือกได้ครับ อืม เดี๋ยวนะ อุ้ยยะ <coughs> มีอะไรเพิ่มเติมไหมทุกคน มีอีเวนต์การเล่นนะฮะ แล้วก็ มีจี้นี้นะครับ เดี๋ยวนะ ตัวนี้เอาไปทำอะไรวะ เอ่อ มันมีอะไรวะ ไม่มี อันนี้อะไรอ่ะ ได้จากไหนวะ ได้จากรวมฟิกนะครับผม ไปดูกันนะครับผม รวมฟิก รวมฟิก อ๋อ อ๋อ ไอตัวที่มันเป็นที่มันที่เราเล่นรอบนะครับผม แล้วเราจะได้มานะครับ เนี่ยฮะ ตัวเราเล่นรอบนะ เดี๋ยวนะ <laughs> อีเหี้ย เนี่ยเนี่ยนะฮะ ที่เราเล่นเนี่ยครับผม เราจะได้มาแล้วก็มารวมฟิกเอานะ ทุกคนนะ ก็ดูแล้วไม่น่าจะมีอะไรนะฮะ ก็ตามนี้แหละครับผม ตามประกาศเนี่ยเนาะ อีเวนต์ login นะครับ ก็ตามนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามีเพชรอยู่ประมาณสัก สามพัน นะทุกคน เออ สามพัน นี่ มีแจกอะไรฮะ เนี่ยฮะ มีแจกอยู่นะครับผม อีเวนต์ login เนาะ อ้าว เฮ้ย ไปไหนวะ เด้งขึ้นไปนะฮะ อ่า sample sample ก่อนนะครับ ไม่มาแล้วทุกคน มีไหมพวก พรีเมียมนะฮะกล่องสุ่มพรีเมียม อ่ะ โอเคไปเดี๋ยวเราไปลุยกันนะครับคือมันต้องใช้ถึงห้าชิ้นนะทุกคน โหยากจริงว่ะ งานเข้าแล้วครับผม อุ้ย มันจะมี A บวกออกเลยไหมครับผมดูแล้วน่าจะยากนะทุกคนนะเพราะว่ามันใช้โอ้โห สามชิ้นน่ะทุกคน เพื่อจะไปแลกได้แค่ A บวกชิ้นเดียวนะครับผมหืมแล้วได้แต่ไอ้นี่มาว่ะ อืม เดี๋ยวดูนะครับได้ไหม อุ้ยอะ แสงนะฮะ ฟึบ ไปดูฮะได้อะไรมาบ้างนะครับผม โอ้โหเนี่ยมันขาดอีกเนี่ยไม้เนี่ยครับผม โอ้งานเข้าแล้วว่ะรั้วกับไม้นะครับผม ยากครับ <coughs> ไปลุยต่อนะครับผม โอ้โหไม่ออกเลยว่ะรั้วกับไม้ออกแต่ไอตัวนั้นว่ะ ทุกคน ถ้า A บวกก็ไม่หืม จะมีอะไรมาคงมาขายหรือเปล่าทุกคน โอ้โหออกแต่ตัวนี้ว่ะ โอ้ยมามาแล้วหนึ่ง โอ้ยากนะดูดิรั้วมาแล้วหนึ่งนะครับผม อืม นะฮะเดี๋ยวมาดูนะครับผม น่าจะได้มาแล้วหนึ่งชิ้นนะฮะ ฟึบนี่ไง นี่โอ้โหเรามาเลือกลูกบาศก์ แล้วเราต้องใช้ถึงโอ้โหห้าชิ้นนะครับผมถ้าจะเอาไอ้จี้ เนี่ยฮะ เอ้ยแต่ผมอยากได้ตัวนี้มากกว่านะทุกคนนะ หมัดเพชรเจ็ดสีนะครับผมมณีเจ็ดแสงนะครับ ไหนวะ นี่อะไรฮะมีอะไรมาขายนะผม เป็น อ๋อเป็น A บวกนะครับผม หนึ่งถึงสี่ ชิ้นเลยนะทุกคนยี่สิบเก้าบาทเองใครทำอีเวนต์ซื้อเลยนะครับ เอ่อนี่อะไรวะเนี่ย รูเล็ตนะครับ คืออะไรวะ อ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะฮะหนึ่งร้อยเพชรเราได้อะไรทุกคน ไอตัวนี้ เปลี่ยนหมวกนะฮะเปลี่ยนสีหมวกแต่เราไม่ไม่เปลี่ยนนะครับผม เดี๋ยวไปซื้อซื้อหนึ่งร้อยเพชรได้อะไรฮะ ทุกคน มันให้อะไรฮะ ฟืบโอ้โหแม่งกูไม่เคลียร์กล่องนะฮะ ยากเลย อืม อ๋อกำไรแน่นอนทุกคนซื้อไปได้เลยนะครับผมขั้นต่ำกำไรเอ้ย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  <laughs> ที่สองได้เท่าไหร่วะ ร้อยแปดสิบเพชรโอ้ยเหี้ยเหลือเชื่อ อ่ะไปลุยกัน เฮ้ย เหลือเชื่อไม่เคยได้รูเล็ตนะครับแบบไม่เคยเกินเนี่ย ปกติก็ต้องได้ห้านะทุกคนนะ เออแต่มันก็น้อยอยู่ดีนะ เราดูนะครับว่า ขายก่อนนะครับผม จริงๆมันมีให้รวมได้นะทุกคนแต่ว่า เราขายไปเถอะฮะยังไงเราก็สุ่มมาได้ใหม่ครับผม อืม ไป เพิ่งได้อื้อหือแล้วคือ ยี่สิบเก้าบาทก็ต้องซื้อนะทุกคนนะถ้าเกิดจะทำนะฮะถ้าเกิดจะทำนะ ถ้าไม่คิดจะทำก็ไม่ต้องซื้อนะครับ ดูแล้วดูผม เป็นตัวอย่างนะครับผม โอ้โห ไอ้รั้วกับไอ้ไม้เนี่ยฮะ หายากจังเลยครับผมไม้กระดานกับรั้วนะ อือหือ ดูแล้วสงสัยต้อง ไปนอกรอบแล้วทุกคนดูดิกว่าจะได้หนึ่งชิ้นนะเดี๋ยวผมก็ไปรับให้ดูนะทุกคนนะแต่ว่าขอเปิดกล่องฟรีก่อน มาไหมทุกคน จึ๊ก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 รั้วกับไม้มันยากครับผม ขนาดเป็นแค่ A นะทุกคนนะยังยากขนาดนี้นะฮะ อ่าเดี๋ยวไปดูกันนะครับผม
ได้ไหม
อ่า รับไป เนี่ยฮะ แล้วก็รับลูกบาศก์ ตัวนี้รับได้เลยนะไม่หายไปนะครับผมก็จะมีจี้ตามนี้นะทุกคนนะ ลองรับให้ดูนะไม่หายไปอยู่แล้วนะครับ อืม
พ่อแม่
เนี่ยฮะ
เข้า
แล้วก็เรามาหมุนนะครับผม
ไม่รู้
หมุนไปนะครับผม
เอาไปเฉย
เอ้ยเอ้ยเอ้ยชิบหายละเดี๋ยวนะ ชิบหายละเดี๋ยวนะเอาตัวไหนวะไปดูก่อนนะครับทุกคนดูดีๆนะฮะโอ้โห เกือบไปแล้วของเราต้องการเป็นสีฟ้านะครับผม อ๋อแต่ถ้าจะเอาหมัดเพชรก็ตัวนี้นะครับผม งั้นอย่าเพิ่งเลือกนะครับ ขอแบบว่าสะสมไว้ก่อนนะอย่าเพิ่งเลือกนะทุกคนนะ ถ้าเลือกไปแล้วเนี่ยคุณจะแหมไม่ได้นะอย่างนี้ค่อยมาเลือกทีหลังนะ เออดูว่าแม่งจะได้ถึงห้าชิ้นไหมถ้าได้ลูกบาศก์เพนกวินถึงห้าชิ้นค่อยเลือกนะทุกคนนะ ก็โอเคครับผมยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับไปแล้วครับผม